แม่คะ วันนี้พาหนูไปเจาะหูได้ไหมคะ
หนูอยากเจาะหูแล้ว
หนูอยากเจาะหูแล้ว
หนูไม่กดเจ็บเหรอ
ไม่กลัว
จริงเปล่า
จริง
บอกแม่ว่าวันไหนจะพาหนูไปหน่อย
วันไหนจะพาหนูไปหรอ
ถามใคร
ถามแม่
หนูไม่ร้องไห้หรอกนะ
ใช่แล้ว หนูไม่ร้องไห้จริงจริงๆจริง
เจาะจริง เจาะจริงๆนะ
ใช่แล้ว
จริงๆนะ
ใช่
โอเค แม่โทรหาด้วยนะ
แม่โทรหาด้วยนะ
จบกัน
อยากเจาะหูเหรอคะ ทนเจ็บได้ไหมคะ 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 อยากเจาะหูใช่ไหมคะ ทำใจมายังคะ <laughs> ทำใจหรือยังคะ กลัวไหมคะ ไม่กลัว
ชูนิ้วหน่อยชูนิ้ว
ชูนิ้วสองนิ้วค่ะ
สู้ๆไม่เจ็บค่ะ แม่เจาะเต็มเลยค่ะ ไม่เห็นเจ็บเลยค่ะ เห็นไหมคะ
นี่เป็นรูปสีดอกนี่อันนี้เป็นสีทอง
พี่แบบเจาะทีเดียวสองข้างเลยใช่ปะ
ไม่ได้ค่ะ
นี่
มีแค่ตัวเดียว
อ๋อผมกลัวแบบไปข้างแล้วแบบร้องอ่ะ
ปืนยิงทีละข้าง
โอเคค่ะอ่ะเอารูปนี้ค่ะ นี่ค่ะเอาสีชมพูมานี่
แล้วบอกทำใจเราเอาไหนอะ
เอาเอาอันเล็กๆอันนี้เหรออันนี้เนาะ อันนี้เนาะ สรุปสรุปอยู่อันนี้ใช่ไหมอยู่
อ่าไหนราคาทองสอง
โอเค อันนี้นะคะ ไม่เจ็บเหรอคะแป๊บเดียว เจ็บนั้นก็ฉีดยาเลยค่ะ
จับมือจับมือ
อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าไม่เจ็บก็ไม่ต้องเจาะ
สองหกสี่ร้อยสองหก
ลองก่อนอ่ะอันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
สองหกสี่ร้อยสองหกหก
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ไม่ต้องร้องค่ะไม่เจ็บค่ะ เหมือนแบบมดกัดอะค่ะ
นี่จับมือ เอ้า อะไร
ไม่เจ็บเลย จะไม่ได้เจาะเลย
แล้วบอกสวยแบบพี่สีไง
บอกทำใจมาแล้วด้วยนะอ่าไม่เจ็บอ่ะเอายังไม่ได้เจาะเลยเหรอให้นะไม่กลัว
สองหกหกศูนย์
นี่มันไม่ มันไม่แหลมด้วยนี่ มันไม่แหลมด้วย มันแบบเจ็บน้อยมาก
แล้วบอกเห็นเห็นพี่สีสวยจะสวยกว่าพี่สี
ไม่เจ็บหรอกค่ะแป๊บเดียว
อ่ะมาลูกมานั่งนี่มาลูกมา
อ่ะ
เฮ้ย เจ้าโหเจ้าโหเฮ้ย
ไม่กลัวหรอกพี่เขาสวยใจดีจะตาย
จับมือจับมือไว้
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เขาเจาะให้ไม่เจ็บค่ะไม่เจาะเต็มเลยเต็มหมดเลยไม่เจ็บค่ะแป๊บเดียวเจ็บออยเจาะเปล่าไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องอยากเจาะเองอะเนี่ย
อย่าร้องดังนะ
เดี๋ยวเราคอมาออกไปนะเดี๋ยวเราคอลากออกไปเลยนะไม่เจ็บนิดเดียว
มดกัดอ่ะมดกัดอ่ะ
แป๊บเดียวเขามาไงวะ
ไม่ร้องลูก
เจ็บค่ะ
เดือนเดือนสามเดือนสี่เดือนสี่ยังไม่จอเดือนห้าใช่สองสี่แล้วนี้คืออะไร
เขาก็เจาะกันทุกคน
ตัวอะไรมัน
ไม่ต้องกลัวเลย
ไอ้นั้นที่ไหนล่ะ
ไม่ต้องกลัวเลยแป๊บเดียว
นี่
หลับตาแป๊บเดียวที่จะเจาะเสร็จแล้ว
เออหลับตาแป๊บเดียวหนึ่งวินาทีนับหนึ่งสองสามเจาะแต่ขอดูรูปหน่อยค่ะโอเคค่ะไม่ค่ะขอมาร์คที่ไหนค่ะขอมาร์คที่ไหนค่ะ
หลับตาสิ
หลับตาไว้ลูกหลับตาไว้
หลับตาหลับตามองให้แม่เราไปทีไม่เจ็บค่ะไม่ต้องมองเลยไม่หลับตามองให้แม่
ไม่หลับเนี่ยไม่หลับมองแม่ไว้นะมองแม่ไว้ลูกมองแม่ไว้ดีหูด้วยอ่ะ
มาครั้งหนึ่งก็ปิดอืมเรียบร้อยเสร็จแล้วไอ้ข้างหนึ่งเสร็จแล้วอีกข้างหนึ่ง
เอ๊ะ แป๊บเดียว
เดียวค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะนิดเดียวค่ะเสร็จแล้วอ่าอีกข้างหนึ่งเสร็จแล้วค่ะเออแป๊บเดียวเจ็บแป๊บเดียว
กอดแม่ไว้ หลับตาสิลูก
โอ้เสร็จแล้วโอเค
เรียบร้อยเก่ง
มามามา
หลับตาลูก
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องขยับไม่ต้องอะไรเพราะว่ามีแค่สอง
ค่ะค่ะ โอเคจ้ะ
เรียบร้อยแล้วสวยดูกระจกสิดูกระจกสวยมากเลย
ค่ะ
อันนี้สามเก้าเก้า
ค่ะ ไม่ร้องค่ะ ไม่ร้องค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งอะไรวะ
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สองแปดศูนย์เก้าหนึ่งเก้าตอนนี้เป็นไงบ้างคะ ขออารมณ์ตอนนี้หน่อยค่ะ เจ็บเหรอะคะหายเจ็บยังคะ ขอดูหูสวยหน่อยค่ะ
แม่อยากจะ
ไปเซ็น
หูแดงมากเลยขอดูข้างโน้นหน่อยค่ะ ขอดู ไม่ให้ดูเหรอคะอ้าวตอนนี้ไม่เจ็บแล้วเหรอคะ
ไม่ตอบอ่ะ
คะตอนนี้ไม่เจ็บแล้วเหรอคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้ไม่เจ็บแล้วเหรอคะ?